ฮัลโหลทุกคนกลับมาอีกแล้วกับรายการเพื่อนโสดโปรดจีบตอนนี้ก็อยู่ที่ EP 6 แล้ว เย่
เย่
มา part แรก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ 27 ปี
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ University of Edinburgh อยู่ที่ Library
อยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ช่วง disser ก็เดือดเดือดกันหน่อย แต่ไม่ทำงานนะมาถ่ายคลิป <laughs> แล้วแบบทำเรียนอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เรียน Master in Finance อยู่
ใกล้จบแล้วทุกคน
เทอมสุดท้าย <laughs> พิมพ์ก็สู้
สู้ๆ จริงทำ disser พี่แพทก็สู้ๆ ให้กำลังใจกันอยู่สองคน โอเค ไปช่วงต่อไป go deeper ก็คือโสดมานานเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ๆโสดมานานเท่าไหร่แล้ว มันนานจนนับไม่ได้แล้ว ลืมไปแล้วว่าเมื่อไหร่ <laughs> เออ
ก็เออนานก็ไม่ต้องนับง่าย <laughs> แล้วมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
มีมาแล้ว
ก็ไม่ต้องนับรอเล่น
ก็ช่างมัน <laughs> ก็ประมาณสี่มั้งตอนเด็กๆเลยอะ
<laughs> ก็ไม่ต้องนับ เออ ก็คือไม่มีมาพักใหญ่แล้ว
อ่า อืม
อ่ะแล้วสเปคของพี่แพทเป็นยังไง
สเปคคือไม่ได้เป็นคนแบบมีสเปคตายตัวแต่ว่าก็ชอบแบบที่ดูมีความแบบเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่ง
อ่า
เออแล้วก็อ๋อสูงกว่าเราเพราะว่าเราเป็นคนตัวสูง
สูงเท่าไหร่พี่แพทสูงเท่าไหร่วะ
อุ้ยโทษ
อุ้ยไม่เป็นไร พี่แพทสูงเท่าไหร่
สูง172
172ก็คือสูงสูงว่ะ พี่มารู้ว่าแบบคนอะชอบตอบว่าสเปคเป็นยังไงไม่ได้ใช่ปะพิมก็เลย
อืม อืม
คิดคำถามเซตคำถามไว้ในหัวเว้ยเช่นแบบแก่กว่าหรือเด็กกว่า
จริงๆเมื่อก่อนอะชอบแบบแก่กว่าหรือไม่ก็เท่ากันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้แบบดูอายุอะดูเหมือนแบบความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเพราะว่าบางทีเด็กกว่าก็แบบมีความเออนิสัยโต
อ่า นิสัยโต อืม แล้วก็ชอบคนสูงกว่า
ใช่ ใช่
มันมีอะไรวะแบบเล่นกีฬาหรือเล่นดนตรีอะไรเงี้ยมีปะ
ก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่าถ้าแบบคนเล่นดนตรีแล้วแบบร้องเพลงเพราะก็แบบเออก็น่ารักดีแต่แบบก็ไม่ได้
อ่า คนนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่น
คนนี้เออคนนี้น่ารัก
เออ
<laughs>
อ่ะสมมติชอบแบบหล่อคมหรือแบบคิ้วคิ้วน่ารักอะไรเงี้ย
เออ
มีปะ
ไม่ค่อยแบบมีแต่ว่าคิวๆน่ารักก็น่ารักดีแต่ว่าไม่ได้มีแบบ
โอเค คนนี้คนนี้คนนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่น
<laughs> เออ
เอออ่ะแล้วแบบมี green flags red flags ว่าแบบคนที่แบบเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบชอบถ้าเป็นตามนี้คือแบบผ่านเข้ารอบอะไรทำนองนั้น green flags
Green flag ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละแบบสูงกว่าดูมีความแบบโตเป็นผู้นำไอ้ยก็ไม่ใช่เชิงเป็นผู้นำถึงว่ามีความแบบนิสัยโตเป็นผู้ใหญ่
อ่า
เออแบบคุยรู้สึกว่าต้องเป็นคนที่คุยกับเราแล้วแบบเหมือนมัน flow อะแบบคุยได้เรื่อยๆแบบมีเรื่องแบบเหมือนคุยแบบ flow แบบไม่ได้แบบพยายามอะ
อืมก็คือคลิกแบบคุยรู้เรื่องใดๆแล้วมี
เออ เออเออประมาณนั้น
red flags ว่าแบบนิสัยที่ไม่ชอบหรือแบบ
ถ้า red flag ก็ไม่ชอบคนโกหก
อะไรอย่างนั้น อ่า
อืม
แค่นั้นเนาะอย่างเดียว มีอะไรอีกบ้าง
เออประมาณนั้น
แบบคนอื่นเขาชอบ feel แบบไม่สูบไม่เที่ยวอะไรเงี้ยมีไหมหรือแบบ
ก็
ไม่แคร์เท่าไหร่
ไม่ได้ขนาดนั้นถ้า ไม่โกหกละกันไม่โกหกไม่นอกใจ
อ่า
เออ
ก็คือแบบพื้นฐานคนดี
เออ
<laughs> ซึ่งดีแล้ว
ง่ายๆ
อ่ะแล้วข้อดีของข้อเสียตัวเองบ้างแบบพี่แพทคิดว่าตัวเองมีข้อดีอะไรบ้าง
<laughs> ข้อดีเหรอพิมพ์ว่าแพทมีข้อดีอะไรบ้าง
น่ารักไงล่ะ <laughs> เราเล่นก็คือจีบกันอยู่สองคนนะ
<laughs> หลุดอีกแล้ว
พี่แพทแบบ มีการผิดพลาดทางเทคนิคแต่ว่าเรากลับมาแล้ว อ่ะสมมติในความคิดพิมนะพิมมองพี่แพทใช่ไหม ก็หนึ่งก็คือหน้าตาดีแบบสวยหน้าตาดีผิวดีมากทุกคน
อ๋อขอบคุณมาก
แล้วก็สองคือแต่งตัวน่ารักมากพิมชอบพี่แพทแต่งตัวน่ารัก
<chuckles> ขอบคุณมาก <chuckles>
เออแต่ว่าต้องบอกเองดีมีอะไรอีก
ก็น่าจะเป็นแบบเป็นคนง่ายแบบชิลชิลมากแบบ
อืม
ชิลเหมือนไปไหนไปได้หมด
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่ง่ายแบบไม่ได้แล้วก็ไม่ขี้โกรธไม่ขี้งอน
อืม
เออ
เออฟังดูดีอยากเป็นอย่างนั้นบ้าง <laughs> อ่ะแล้วข้อเสียมีป่ะ
<chuckles> ข้อเสียก็อาจจะบางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบมีพื้นที่ส่วนตัวในบางที
อ่า
เออ
ซึ่งมันคิดว่าปกติคิดว่าเป็นเรื่องปกติก็คือแบบ
อ๋อ โอเค
เออเข้าใจมีอะไรอีกป่ะหรือไม่มีแล้ว
อืม แล้วก็ อาจจะเข้าถึงยากมั้งนี่คิดเอาเองนะแต่ว่าไม่แน่ใจ
อ๋อเออ เออพี่แพทสมมติเจอตอนแรกก็รู้สึกว่าเออไม่รู้ว่าแบบเข้าไปคุยยังไงดีนิดนึงพี่ก็รู้สึกนิดนึง
แบบบางทีอาจจะแบบ เอออาจจะเป็นแบบถ้ากับคนที่ไม่ได้สนิทอะอาจจะเงียบๆนิดนึงแต่ถ้าสนิทแล้วก็คือก็คุยปกติใช่ใช่
อ่า อ่า พูดคุยได้ แล้วแบบทำอาหารป่ะพี่แพททำอาหารป่ะนะคุณ
ทำอาหารเพิ่งมาฝึกที่นี่แหละตอนเรียน
แต่ทำดีฮะคุณเพราะว่า
ก็คือกินได้แต่ไม่ได้แบบทำอาหารได้แบบ
อันนั้นคือ ย้ายเข้าไปในข้อดีนะคะทำอาหารได้
<chuckles>
<laughs> มีอะไรอีกอ่ะเราจะมาที่ part ต่อไปก็คือช่วง one minute hard sell นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่แพทจับเวลาให้พิมขายพี่แพทอยู่ไหน
อยู่ เออ
1 นาที <coughs> train มาอย่างดีเมื่อกี้คือแบบถึงขั้นต้องโทรไปปรึกษาพี่พลอยว่ากูจะขายอะไรพี่แพทบ้าง
<chuckles> หาตัวช่วย
คิดแล้วนึงขอคิดแล้วนึง
โอเคให้เวลา
<laughs> ลืมแล้วพี่พลอยบอกอะไรมาวะ โอเคได้แล้ว
โอเคเริ่มแล้วนะ
หนึ่งสองสาม คือพี่แพทอะเป็นคนที่ใจเย็นมากแล้วก็เป็นคนที่แบบพึ่งพาได้มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็แบบ เป็นคนที่นำทางได้แล้วก็เป็นคนที่ขับรถเก่งแล้วพี่แพทก็ แบบชอบกิน brunch ใช่ไหมแปลว่าแบบเป็นคนตื่นเช้าแต่พี่แพทบอกช่วงนี้ก็ไม่ได้ตื่นเช้าแล้วแต่ก็นั่นแหละแล้วก็เป็นคนแบบเรียนเก่งตั้งใจเรียนถึงมาอยู่ที่ University of Edinburgh ได้พี่แพทก็จบจุฬามาทุกคนพี่แพทเรียนเก่งพี่แพทก็เป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแบบ รักเพื่อนเหมือนแบบก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมาไปหาเพื่อนหลายเมืองมาแล้วก็แบบ ชวนไปไหนก็ได้แบบเมื่อกี้ไปกินข้าวกันใช่ไหมแบบพี่ออสการ์เลือกร้านพี่แพทก็แบบไปกินได้หมดอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ เป็นคนมุ่งมั่นเพราะพี่แพทกำลังจะตั้งใจทำ disser แล้วมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเริ่มทำพี่แพทก็บอกว่าจะพยายามมาห้องสมุดให้ได้มากที่สุดทุกคน แล้วก็พี่แพทเป็นคนที่เหมือนที่ผมพูดไปน่ารักแบบทั้งภายนอกและภายในแล้วก็แต่งตัวโคตรเท่แต่งตัวดี ถ่ายรูปดีแบบรูปพี่แพทดีแล้วก็มีอะไรอีก <laughs> หมดหรือยัง
สาม
นั่นแหละน่ารักมากทุกคนมาจีบพี่แพทกัน
สองหนึ่ง อุ๊ยหลุดอีกแล้ว
ทุกคนหูฟังกันมีปัญหาเยอะมากจะไม่เป็นไร
ขอโทษทุกคนด้วยที่ทำหูฟังหลุด
มันตลกมากตอนนี้คือแบบตลก โอเค
โอเค
เซลล์สมองตายไปแล้วหัวเราะเยอะ
ขอบคุณ primphun มากสำหรับคำชม
โอเค อาจจะมาถามพี่แพทว่าพี่แพทเห็นด้วยไหมแบบมีอะไรที่แบบไม่เห็นด้วยหรือพิมพ์โมหรือแบบคิดว่าแบบอยากเพิ่มเติมอะไรก็ได้มีปะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช่แบบก็มีคนทักเยอะเรื่องแบบเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเออมีเพื่อนเยอะนะอะไรอย่างงี้ชอบแบบแวะไปหาเพื่อนที่นู่นที่นี่อะไรอย่างงี้
เออ
แต่ไอ้ที่ไม่ตรงก็อาจจะช่วงนี้ไม่ค่อยตื่นเช้าเท่าไรเพราะว่ามันไม่ได้มีคลาสเรียนแล้วก็เลยแบบ
มันปิดเทอมมาแล้วทุกคน
<chuckles> เหมือนมันต้องจัดแจงชีวิตตัวเองก็เลยตื่นสายนิดหนึ่งแต่ว่าก็ทำงาน นอนดึกอะนอนดึกก็เลยตื่นสาย
อ่า
อืม
แล้วหรือแบบมีข้อดีอะไรอีกที่ต้องอยากรู้ว่าขับรถนี่คือขับรถเก่งขนาดไหนทุกคนแบบบอกว่าพี่แพทขับรถเก่ง
ไม่ได้ขับรถเก่งแค่แบบว่า
ขับรถได้เหรอ
ขับรถได้แล้วก็ช่วงนี้แบบมันมีไปเที่ยวแบบ road trip อะไรเงี้ยก็เลยแบบมีขับรถบ้างคนก็เลยคงแบบเออเห็นว่าขับรถแล้วก็เออ
อ่า ขับแบบรถธรรมดาหรือแบบขับเกียร์กระปุกอะไรอย่างงี้ได้ปะเนี่ยไม่ขนาดนั้น
รถธรรมดา ธรรมดา มา เกียร์กระปุกอะเคยเรียนแต่ว่าไม่ได้เคยแบบออกถนนจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแบบแค่เรียนให้รู้เออ
เอ้ยเคยเรียนด้วย อ่า เออ เพราะพี่พลอยแบบขายว่าพี่แพทขับรถโคตรเก่ง
อืมเวอร์ <chuckles> แต่ขับได้ขับได้ <chuckles>
<laughs> ได้ยินป่ะพี่พลอยเราเล่นเราเล่นเออแต่ขับได้พาไปเที่ยวเร็ว
เออ เออได้ชอบเป็นคนชอบเที่ยวมาก
เออพี่แพทเที่ยวเก่ง
เออ
อ่ะแล้วสมมติแบบถ้ามีคนสนใจติดต่อแบบให้ติดต่อทางช่องทางไหนอะไรยังไง
อ๋อทางนี้ทางนี้
ทางนี้ก็คือทางห้องสมุดเข้าประตูนี้มากดลิฟต์ไปชั้น5
ทางนี้ <chuckles>
<laughs> ล้อเล่น
เจอได้
ไหน IG ไหมหรือ
ไอจีได้
IG ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้
เออ ได้เลย
IG ชื่ออะไร
<chuckles>
พันธิรา W
พันทิปใช่ถูกต้องจำได้ไง
จำได้ผมเพิ่งดูเมื่อกี้
เก่งมาก
แล้วก็มีอะไรอีกชอบให้คนแบบ เข้าหายังไงไหม แบบ
อืม
คุยเรื่องเรียนคุยเรื่องงานเนียนๆหรือแบบเข้ามาจีบหรืออะไรใด
อืมไม่ได้มีแบบว่าชอบแบบไหนแต่ว่าแค่แบบอย่าเข้ามาแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวแล้วกัน <chuckles>
ๆอ่า <laughs> เออเข้าใจ
อืม
ส่งเออส่งนู่นส่งนี่มาเอาแบบเป็นผู้เป็นคนนะทุกคน
อืม เออแบบปกติที่เขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แบบ
<chuckles>
แบบดีครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคได้
เออ
แล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มีอะไรใช่
แค่นี้ ทุกคนทักพี่แพทเข้ามาทางช่องทางนี้
<chuckles> ตรึง
ตะดึง
<chuckles>
<laughs> นะจ๊ะ โอเคก็ขอบคุณพี่แพทมาก
อืม ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <chuckles>